อุ้ย
มานั่งกลาง
เออ บอยเข้ากลางกันเลย
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้
บรรยากาศก็ฮ้อนแฮงพี่น้อง ค่ำก็สิค่ำแล้ว
เอา มื้อนี้ไปตำบักม่วง
ตำบักม่วงแซ่บเด้อ
ก็คอยแล้วสุดเลย
คอยกินเด้อ
เออ เข้าตาเลย อุ้ย บักใหญ่
อุ้ย คำโตๆ
มันบ่หวานมากเผ็ด
พริกหยวก
หวาน
ฮ้อนเนาะ
บรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานใด ฮ้อน
เยอะหมดเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย แม่
เฮ้ย
ลูกติ้งก็แบบนี้อ่ะ
เกือบคว่ำเนี่ย
ตกอกตกใจหมดเลย
พามันไปกินบักฮวดมา มันแข้วดำปากดำเบิด
แต่มันฮ้อนเนาะ
เกือบคว่ำแมงเลย
คำใหญ่ๆ
ปึ๊ดไปทีเนาะ
เนี่ย มันแข่งคนทั้งไงไม้เหรอ
เฮ็ดเหี้ยอย่างเงี้ย